จะหกโมงแล้วครับ หกโมงแล้ว เราเข้าบ้านก่อนครับ ตอนนี้คือ รอบแรกก่อน ดูรอบที่เราวางไว้ก่อน มีอะไรเข้าบ้าง เนี่ยครับ ไอช่อนครับช่อน ช่อนสองตัวครับ ช่อนสองตัว อุ้ย เราต้องเอากลับไปเลย โอเคครับรอบดึกมาอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับผม อ๋อไปไหนตัวหนึ่งละ เฮ้ย เมื่อกี้สองตัวไม่ใช่เหรอ โอ้อะไรวะ มันขาดหรือเปล่า ดูก่อน ไปแล้วครับ สามทุ่มกว่าเดี๋ยวไปดูรอบกัน จะได้กี่ตัวครับ คืนนี้ คิดว่าน่าจะได้ เอากระสอบติดไปด้วย ได้ปลามาใส่กระสอบนี่เลย <laughs> จะได้หรือเปล่าไม่รู้ครับ ไปดูกันไปดูกัน มาสังเกตปลาด้วยนะครับว่า มันจะมีปลาขึ้นหรือเปล่าช่วงกลางคืนนะครับโอ้เยอะเลยเนี่ย ปลากระดีครับ อันนี้ปลากระดีหรือปลาสลิดก็ไม่รู้ ปลาขึ้นเยอะ แต่ไม่ใช่ปลาที่เราต้องการนะครับ กลางคืนก็จะ อันตรายหน่อย อาจจะมีสัตว์เลื้อยคลาน ชนิดต่างๆนะครับ มีปลาเยอะอยู่นะครับเนี่ย ปลา กล้องอาจจะไม่เห็นนะครับแต่ว่า ส่องดูก็เห็นอยู่หลายตัวอยู่ หมาที่ไหนก็ไม่รู้ โอ้ เออ ลูกน้องตะโกนมาถามนะครับ ว่าใช่ตัวจริงหรือเปล่า กลัวคนมาขโมยนะครับ อู้ หมามันไม่ค่อยคุ้นเคยนะครับ เดี๋ยวหมามันจะโดนตืบนะครับ งานนี้ อุ้ย ปลา เสียงปลา นี่บักห่านี่ ลอยกัดกันเลย ไปดูรอบเลยครับ โอ้เขียดเขียด
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยไปแล้ว
ฟังเด้อคนข้อเหล่าฟังเอาไข่สิว่ากินสุราเมาลงมาแล้วจังซี่คิดอยากอี
เบ็ดนะ
แน่บ่นอแน่บ่นอ เอ้ยเอ้ยเอ้ยนอ
หนึ่งตัวเลยครับ
เออละมาบัดนี้เบิดที่ลำทั้งสันสิลำขวางเจ้าลำลองลำลองมูลเขาลองแล้วสิเส้นนายสิลองโค้งหมู่เขาเลาะเรียบทรงลงลองหน้าว่าผมบ่ไปมันนาลองโค้งแนวนั้นอัศจรรย์แต่คงข่อยลอยลงจนมันมวนส่วนสหายและพวกเพื่อนไปลอยเล่น
ท่าทางจะเยอะ ไปดูกันครับ
หมลองอยู่ห้านเขาต้มเอากลมหนึ่งมา
ไปดูกันนะครับ น่าจะเข้าหลายตัวอยู่ ช่วงกลางคืนครับ
เอาหมูหันเป็ด
หมานอยู่บ่น้อมึงดู
ซ้อมดูมันไหลเลี กระแสท่านตาบ่อยู่เห็นพอเท่าว่ามัน
ใช่ล่ะ ได้จักตัวเบิ่งดู
เห็นน้องมีว่ามันอายลายซ้ำมันน้อยตาเห็นผู้สาวป่านางฟ้าอยากเป็นที่มี
ปลายังล่ะ ปลาดุกครับปลาดุก
อยากเพื่อนางคือมองเด็กเด็ก
โอ้ยตัวเดียว
แล้ว เกี่ยวเหือลงแก้มโหเห็นกันเป็นกลุ่ม
โอ้ยปลาช่อนตัวหนึ่ง สองตัวครับ
เดิกเดิกมาจังคอยเอาขาป่ายกายเหือก่อนสิลองทุกเมื่อแก้เสือออกให้มันหมดปลดกางเกงออกน้ำจังนำเหือลงแกง
เนี่ยครับเนี่ย สองตัวครับสองตัว โอ้ยพอได้กินอยู่
น้ำแดงแดงลิ้นเลื่อยโซดาเย็นน้ำแน่อยาก
พอได้กินครับพอได้กิน
ก่อนอยากให้แกน้ำแข็งทิมใส่พร้อมเตรียมไว้ใส่เงือ
โอเคครับเดี๋ยวเราจะเอาปลาเข้าไปเก็บ
มาเด้อมาเด้อพวกซ้ำเสื้อน้อยเบาเศร้าจีผู้มีฮีมีนมมาลองเรือไปน้ำลาย
ที่บ้านนะครับ แล้วก็จะปิด คลิปนี้นะครับ พรุ่งนี้เราค่อย มาดูกันใหม่ครับ
สิพานางเดินถ่ายลำโค้งของพีไปหอด
ว่ามันจะได้กี่ตัวนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับ
พีพีบอนน้ำตนตาตึงอายสิดึงน้องไว้อายสิไทยน้องพร้อมทั้งซ้อมเล่น นี่แม่โขงคุณนายเอ๋ย เอ๋ย เอ๋ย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 นอ เออละไปห้อยคดห้อยโค้งลงสู่พนมเปญกายหอดเมืองเขมรกะลองมาเบิดแล้วแถวเมืองแก้วปักใต้ให้ฟ้องกำไสงอนบอนสามเหลี่ยมกลางดอนอายกะลงลองแล้วบ่ปานน้องผู้ลองน้ำ
เรียบร้อยครับเรียบร้อยกลับบ้านครับกลับบ้าน
บ้านนี้ซ้ำสิไปลองหูคองไปสองคนน้องเฮาเที่ยวดูของเล่นของเหม็นก็มีพร้อมพร้อมดูคือหากไทยของใหญ่ๆน้อยๆเห็นแล้วคู่สู่แนวของเป็นแป้วลายแน่คือตุ๊กแก
รอบครับ วันนี้เจอกันใหม่ครับผม
แปะแปะโนโน ก็ลองมาเบิดเกียง
สวัสดีทุกท่านครับโอเคครับสวัสดีครับ
ได้ยินเสียงเขาเว้า ว่าเมืองอุบลนี่ของใหญ่ แถวขอนแก่นเมืองพอนบ้านไผ่ มีแต่ของใหญ่ๆหมอลำแค้นอยากพอ ปากทางทาง